ครับก็สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็น เรื่องลิมิตของฟังก์ชัน ชั่วโมงที่ สอง เป็นการใช้ทฤษฎีบท ซึ่งนะครับนักเรียน สามารถ กลับไปดู คลิปแรกได้นะครับเดี๋ยวครูจะลงคลิปการสอนจากชั่วโมงที่แล้วนะครับ เผื่อบางคนไม่เข้าใจเดี๋ยวครูจะลงไว้ให้ ครับตอนนี้ก่อนอื่นนะครับคุณครูขอทบทวน บทนิยาม ลิมิตของฟังก์ชันก่อน ลิมิตของฟังก์ชันก็คือนะครับ ก็คือเขาจะดูค่าเข้าใกล้นะครับค่าเข้าใกล้ของฟังก์ชัน f(x) นะครับก็คือฟังก์ชันนี้ นะครับก็คือมีตัวหน้าโดเมนกับ range ตัวหลังนี้เป็นสับเซตของจำนวนจริงก็คืออยู่ในจำนวนจริง นะครับ คือถ้าค่าของฟังก์ชัน f(x) เข้าใกล้ค่า L นะครับจำนวนจริง L เพียงจำนวนเดียว นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ a เขาจะกล่าวว่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) ที่ a เท่ากับ L ซึ่งเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะครับลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ใช่ไหมครับ ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a เท่ากับ L หรือนะครับความหมายก็คือ ค่าของฟังก์ชัน f(x) จะเข้าใกล้ L เมื่อ x เข้าใกล้ a นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ a ซึ่ง x ตัวนี้จะบอกตำแหน่งนะครับบอกตำแหน่งก็คือ x จะเข้าใกล้ a ซึ่ง ฟังก์ชัน f(x) ก็จะเข้าใกล้ค่า L นะครับความหมายทีนี้คำว่า x เข้าใกล้ a นะครับ x เข้าใกล้ a การเข้าใกล้มันจะมีอยู่สองทาง นะครับถ้าเราสังเกตเข้าใกล้ a นี้คือเข้าใกล้ทางทางลบก็คือทางน้อยกว่าหรือว่าทางซ้ายเข้าใกล้ทางลบทางน้อยทางซ้าย ตัวนี้คือเข้าใกล้ทางทางบวก ครับเข้าใกล้ทางบวกก็คือเข้าใกล้ทางมากกว่า หรือว่าทางขวา อาจจะมีอยู่สองทางให้เราพิจารณา นะครับ จากบทนิยาม ทีนี้ ครับทีนี้ เรามาดูทฤษฎีบทเกี่ยวกับลิมิตของฟังก์ชันนะครับซึ่งจะทำให้เราสามารถหาคำตอบได้ง่ายขึ้นและก็เร็วขึ้น ซึ่งครับตัวนี้เป็นทฤษฎีบทที่หนึ่ง อาจจะมีด้วยกันอยู่สิบข้อ นะครับสิบข้อ เขาให้เขาบอกว่า A L ใหญ่ M ใหญ่เป็นจำนวนจริงนะครับใดๆ นะครับแล้วก็มีฟังก์ชัน f ฟังก์ชัน g นะครับเป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนกับ range เป็นสับเซตของจำนวนจริง โดยที่ลิมิตฟังก์ชัน f กับลิมิตฟังก์ชัน g นี้สามารถหาได้ใช่ไหมครับก็คือ L กับ M พอหาลิมิตสองตัวนี้ได้นะครับก็จะเกิดทฤษฎีบทซึ่งเขาพิสูจน์มาแล้ว พิสูจน์มาแล้วนะครับ เขาก็บอกว่า ข้อหนึ่งนะครับลิมิตค่าคงตัว จะเท่ากับค่าคงตัวนะครับลิมิต c เท่ากับ c เมื่อ c เป็นค่าคงตัว นะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับลิมิต ค่าคงตัวเท่ากับค่าคงตัวอย่างเช่นลิมิตของห้าก็จะเท่ากับห้านะครับไม่ว่า x จะเข้ากับ เข้าใกล้ค่าไหน ทีนี้ข้อสองนะครับลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ a จะเท่ากับ a เลยนะครับตัวนี้พิสูจน์มาแล้ว ก็คือแทน a ลงไปใน x เลยนะครับ ดังนั้นลิมิตก็เท่ากับ a ข้อสามก็คล้ายๆกันนะครับ ลิมิต x กำลัง n นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ค่า a x กำลัง n เมื่อ x เข้าใกล้ค่า a ก็เท่ากับ a ยกกำลัง n นะครับ a ยกกำลัง n ก็คือเอา a ตัวนี้มาแทน x นะครับมันก็จะเป็น a ยกกำลัง n แต่ n ตัวนี้ต้องเป็นจำนวนจริงบวก นะครับ a เป็นจำนวนจริงบวก สังเกตนะครับนี่ข้อสองกับข้อสามก็เหมือนกับเราแทนนะครับนี่ x เข้าใกล้ a ก็เหมือนกับเอา a นี่ไปแทนในตัวนี้เลยนะครับ x จาก x ก็จะกลายเป็น a ตัวนี้เหมือนกันครับนี่ก็เอา a ไปแทนเลย จาก จาก x ก็จะกลายเป็น a ก็จะเป็น a กำลัง n นะครับเราก็เอา x เข้าใกล้ a แล้วก็ a ไปแทนเลย x เข้าใกล้ a แล้วก็ a เข้าไปแทนเลย นะครับมันก็ทำให้เราหาง่ายขึ้น นะครับเราไม่ต้องไปหาลิมิต ทางซ้ายลิมิตทางขวา ทางบวกทางลบนะครับเราใช้ทฤษฎีบท ส่วนข้อสี่ ถ้ามีค่าคงตัวคูณอยู่ ดึงค่าคงตัวออกมาได้นะครับค่อยหาลิมิตข้างใน นะครับถ้ามีลิมิตค่าคงตัว ลิมิตของค่าคงตัวก็ดึงมาก่อนแล้วค่อยหาลิมิตตัวข้างใน ส่วนข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดนะครับมันเป็น อ่าลิมิต ฟังก์ชันที่บวกลบคูณหารกันอยู่ เราสามารถกระจายลิมิตเข้าไปได้นะครับกระจายลิมิตเข้าไปได้ แบบนี้กระจายลิมิตเข้าไปได้ เนื่องจากเรารู้ลิมิต ของ f กับ g ถ้าเรารู้ลิมิต f กับ g เราสามารถกระจาย บวกลบคูณหารเข้าไปได้ในกระจายลิมิตเข้าไปในบวกลบคูณหารได้ แต่หารต้องระวังนิดนึงนะครับนี่ข้างล่างห้ามเป็นศูนย์เขาจะไม่นิยามส่วนศูนย์ โอเคนะครับ ต่อมาอ่าข้อเก้านะครับข้อเก้าลิมิตตัวนี้ อ่าอยู่ในรูปทั้งหมดยกกำลัง n อ่าก็หาลิมิตข้างในก่อนค่อยยกกำลัง n ก็ได้ หรือว่าลิมิตที่อยู่ในรูป root อ่า root ที่ไม่ใช่ root หนึ่งนะครับ อ่าไม่ใช่รากที่หนึ่งก็คือตั้งแต่รากที่สองที่สาม อ่าจำนวนเต็ม อ่าก็หาข้างในก่อนค่อยถอด root ครับหาลิมิตข้างในก่อน ค่อยถอด root อ่าสรุปนิดนึงนะครับนี่ทฤษฎีบท ที่เขาให้ก็คือ อ่า x เข้าใกล้ a เราก็เอา a ไปแทนใน x นะครับเอา a ไปแทนใน x เลย อาจจะง่ายนะครับก็จะง่ายขึ้น ส่วนข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดเป็นการบวกลบคูณหาร นะครับก็คือกระจายลิมิตเข้าไปได้บวกลบคูณหารถ้าเรารู้ลิมิตของสองตัวนี้ เรากระจายได้นะครับข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดข้อแปด แบบนี้ เราไม่ต้องหาลิมิต ทางซ้ายทางขวา นะครับสำหรับบางข้อ นะครับที่เป็นไปตามตัวนี้ที่เป็นไปตาม ข้อหนึ่งถึงข้อสิบ แบบนี้นะครับข้อหนึ่งถึงข้อสิบเราไม่ต้องหาลิมิตทางซ้ายทางขวาให้เสียเวลา ครับเราใช้ทฤษฎีบทที่เขาพิสูจน์มาแล้ว อลองดูตัวครับทีนี้ ตัวอย่างที่หนึ่ง ครับให้เรียนหาลิมิต ในวงเล็บนี้คือ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ บวกสี่ x เข้าใกล้ห้า วิธีทำนะครับเนื่องจาก พวกนี้นะครับนี่ลิมิตบวกกับลบ แต่ละตัวเรารู้นะครับเรารู้ค่าลิมิตนะครับเมื่อเราแทนแทนห้าลงไปเรารู้เราก็สามารถกระจายได้แบบนี้ ตัวนี้เป็น ที่บทที่หนึ่งนะครับแปดข้อเรารู้ว่าเราจะใช้ข้อไหนบ้าง นะครับทีนี้ครูกระจายนะครับครูกระจาย จ่ายลิมิตเข้าไป ลบกับบวกก็คือข้อห้ากับข้อหกนะครับ ลบกับบวกกระจายไป ทีนี้ ต่อมานะครับครูก็ดึง ดึงค่าคงตัวออกมาข้างหน้าดึงค่าคงตัวออกมาข้างหน้า ก็คือใช้ข้อสี่นะครับตรงนี้ครูใช้ข้อสี่ ต่อมาครับมันมีกำลังสอง มันมีกำลัง n เป็นข้อเก้านะครับที่อยู่กำลัง n บางคนอาจใช้ข้อนี้ก็ได้นะครับใช้ข้อสามก็ได้ตัวนี้ แต่ในนี้เขาใช้ข้อเก้านะครับก็คือ หาลิมิตของตัวข้างในค่อยยกกำลัง ครับค่อยยกกำลัง ทีนี้ ลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ห้าเขาจะใช้ข้อสองใช่ไหมครับ ลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ห้า เขาใช้ข้อนี้นั้น ก็จะเอาห้าแทน ลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ห้าก็คือห้านี้ก็จะเป็นห้ากำลังสอง แบบนี้ครับเลขสองตัวนี้ก็คงเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นห้ากำลังสอง ต่อมาลบสามลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ห้า ก็ใช้ข้อนี้นะครับก็ใช้ข้อนี้ ก็แทน x เป็นห้าใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นห้า ก็ได้สามคูณห้า ต่อมาบวกนะครับบวก ลิมิตของค่าคงตัวข้อหนึ่งนะครับก็จะเท่ากับค่าคงตัว ก็คือเท่ากับเลขสี่ นี้เราก็คูณให้ให้ถูกนะครับคูณให้ถูก ห้ากำลังสองยี่สิบห้ายี่สิบห้าคูณสองห้าสิบสามห้าสิบห้าบวกสี่ เราก็บวกลบเลขกันให้ถูกนะครับก็เท่ากับสามสิบเก้า นั้นลิมิตนะครับลิมิต ก็เท่ากับสามสิบเก้า แบบนี้เราไม่ต้องหาลิมิตซ้ายลิมิตขวา เราใช้ทฤษฎีบท ทีนี้มีง่ายกว่านี้อีก อ่าก็คือ ตัวนี้ครับ ง่ายกว่านี้อีกก็คือ อ่าลิมิตของตัวนี้นะเมื่อ x เข้าใกล้ห้าเราก็แทนห้าไปเลยนะครับแทนห้าไปใน x แทนห้าไปใน x ใช้ข้อสามเลยนะครับใช้ข้อสามกับข้อสอง ใช่ไหมครับใช้ข้อสามกับข้อสองก็แทนเลยนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นห้ากำลังสอง x สองคงเดิมลบสามคูณห้าบวกสี่ ก็ได้แบบนี้ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้าสิบ ลบสิบห้าบวกสี่ ก็เท่ากับสามสิบเก้าเท่ากับสามสิบเก้านั้นลิมิต ก็เท่ากับสามสิบเก้าตัวนี้ก็จะสั้นลงอีก นะครับสั้นลงอีก นั้นครูจะใช้วิธีนี้ตลอดนะครับตั้งแต่ครูเรียนมา ใช้วิธีนี้ก็คือแทน x เท่ากับห้าไปเลยเข้าใกล้ค่าไหนก็แทนค่านั้น นะครับเพราะที่สี่บทเขาพิสูจน์มาแล้ว แบบนี้ครับ นี้ตัวอย่างที่สองให้เราหาลิมิต ของตัวนี้นะครับนี่ x เข้าใกล้ลบสองก็แทนลบสองลงไปนะครับ แทนลบสองไปใน x ตัวนี้ ก็เป็นลบสองกำลังสามก็ใส่วงเล็บนะครับบวกสองคูณ ตัวนี้ลบสอง x เป็นลบสองก็เป็นลบสองกำลังสองลบหนึ่ง ต่อมาข้างล่างนะครับห้าก็จะเป็นลบสามคูณกับลบสองแบบนี้ ครับทีนี้เราก็ กระจายคูณเข้าไปนะครับตัวนี้ ก็ได้ลบแปดนะครับตัวนี้ ลบสองกำลังสองได้สี่ สี่สองเป็นแปดก็บวกแปด ลบหนึ่งตัวนี้ลบสามคูณลบสองบวกหก ตัวนี้ตัดกันได้นะครับนี่ นี่แปดเงินแปดตัดกันหายเหลือลบหนึ่งข้างบนข้างล่างสิบเอ็ดก็จะเป็น ลบหนึ่งส่วนสิบเอ็ดดังนั้นลิมิตก็เท่ากับลบหนึ่งส่วนสิบเอ็ด แบบนี้นะครับ ต่อมาตัวอย่างที่สาม ก็ ลิมิตของตัวนี้นะครับเมื่อ x เข้าใกล้สองก็แทนสองลงไปนะครับ เหมือนเดิมก็แทนสองลงไป ตัวนี้ก็จะกลายเป็น x เข้าใกล้สองตัวนี้ก็เป็นสองกำลังสอง แล้วก็ลบหนึ่งแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสี่ ทีนี้สองกำลังสองก็ได้สี่ สี่ลบหนึ่งก็เหลือสามนะครับก็จะเป็น สามกำลังสี่ สามกำลังสี่ก็เท่ากับแปดสิบเอ็ดดังนั้นนะครับ นี้เราก็ตอบลิมิตเท่ากับแปดสิบเอ็ด ก็เสร็จแล้วนะครับ มานะครับตัวอย่างที่สี่ ตัวอย่างที่สี่ เขาบอกว่าให้ฟังก์ชันตัวนี้มานะครับให้ฟังก์ชันนี้มา รากที่สามของตัวนี้ แล้วก็ข้างในนี้ก็ยกกำลังสองจงหาลิมิตของฟังก์ชัน f(x) ตัวนี้ เมื่อ x เข้าใกล้ลบสาม นะครับ เราก็แทนนะครับนี่ฟังก์ชัน f(x) นะครับเราก็เอาตัวนี้มาแทนอันนี้ก่อน ทีนี้ x เข้าใกล้ลบสามเราก็เอาลบสามแทนนะครับแทนใน x ทุกตัวก็ลองแทนนะครับแบบนี้ นี้รากที่สามข้างนอก ตัวนี้ x กำลังสามก็จะเป็น x เข้าใกล้ลบสามก็จะเป็นลบสามกำลังสาม ทีนี้ลบ x ใช่ไหมครับตัวนี้ลบ x เรามันเข้าใกล้ลบลบสามก็จะเป็น ลบสามตัวนี้ อ่ะต่อมาก็จะบวก สิบเจ็ดทั้งหมดกำลังสอง เราก็ยกกำลังให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ลบสามกำลังสามลบยี่สิบเจ็ดอ่ะตัวนี้ลบเจอลบไม่มีเลขกั้นอ่ะก็จะได้บวก นะครับก็จะได้บวกสาม ต่อมาตัวนี้ก็บวกสิบเจ็ด ก็เคลียร์ข้างในก่อนนะครับ ทีนี้รวมกันตรงนี้ยี่สิบก็เหลือลบเจ็ดก็ยกกำลังข้างในก่อนลบเจ็ดคูณลบเจ็ดก็สี่สิบเก้า ก็รากที่สามของสี่สิบเก้านะครับ ดังนั้นลิมิตก็เท่ากับ ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ลบสามก็เท่ากับ รากที่สามของสี่สิบเก้าก็คือตัวนี้ อ่าก็จบเรียบร้อยนะครับคนไหนสงสัยก็สอบถามได้ ทางเฟซ หรือว่า ไลน์ หรือว่าห้องมิตนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ